ดีๆไม่มีปิดกั้นนะครับก็รวมถึงทางทีวีไทยด้วยนะครับรวมถึงหนูน้อยจ้าวเวหาด้วยนะครับไอเดียดีๆแบบนี้ครับทีวีไทยนี่ต้องการมากเลย
ครับก็เป็นการให้โอกาสด้วยแหละครับ
เราจะเข้าสู่
ครับ
เราจะเข้าสู่การแข่งขันประเภทสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันประเภทบินนาน
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยน้องๆของเราทีมงานบอกว่าขนาดมีฝนตกยังบินได้ตั้งสิบนาทีนะคะ
ครับโดยเฉลี่ยนี่สิบนาทีทั้งห้าทีมเลยนะครับ
ครับ
ทีมงานก็เลยกลัวว่าวันนี้อากาศเริ่มแจ่มใสแล้วเนี่ยเวลาถ่ายทอดสดจะไม่พอ
ก็ขอบินจนแบตเตอรี่หมดนะครับ คุณอาชิตบอกว่าเดี๋ยวกำลังคิดดูก่อนว่าจะต่อเวลาดีหรือเปล่าทดเจ็บ
ให้หันหลังกลับแนะนำตัวก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวตอนบินค่อยหันหลังด้านนี้ครับ
ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็ยังมีห้าโรงเรียนนะครับสำหรับการแข่งขันคือจะแบ่งประเภทนี้คือบินพร้อมกันหมดใช่ไหมครับอาจารย์
บินพร้อมกันหมดเลยครับ
ครับ
นี่แหละค่ะทีมหงแดงนะคะอย่างที่ดิฉันบอกค่ะจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ
ครับเดี๋ยวปืนใหญ่มายิงนะครับ
อันนี้ราชประชานุเคราะห์ยี่สิบเก้านะครับ
เราแนะนำตัวก่อนแล้วก็
ครับ
ศรีสะเกษ
หันหลัง
อันที่สองทีมปากสวย อาร์ ซี สอง ปากสวยพิทยาคมจังหวัดหนองคายเจ้าถิ่นนะครับเสียงปรบมือไม่มีเลยครับสำหรับเจ้าถิ่น
ต้องกระตุ้นกันอย่างนี้เลยนะคะคุณอนุมัติ
ครับ ทีมที่สามฟลายบอยนะครับหมู่บ้านหมู่ม่นโนนสว่างจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ทีมที่สี่แอร์ฟรานซ์นะครับแหม่มาจากฝรั่งเศสเลยนะครับอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และทีมสุดท้ายไก่บินหนึ่งครับห้วยทับทันวิทยาคมจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษนี่เข้ามาบีบหัวบีบท้ายเลยครับ
กติกาของเราไม่กำหนดนะคะว่าจะให้บินกี่นาทีบินได้นานเท่าไหร่บินไปเลยนะคะ
ครับจับเวลากลางพร้อม
ตกได้ไหมครับอาจารย์อันนี้
ลงคะแนนพร้อม
คือตกแล้วคือหมดสิทธิ์เลยครับ
จับคะแนน จับคะแนน
ตกแล้วหยุดเลยนะครับ
ตกแล้วหยุดเลยครับ
นักกีฬาพร้อมนักกีฬาพร้อม
ก็เรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับบอกว่ากฎกติกามารยาทถ้าบินแล้วบินได้นี่บินให้ตลอดนะครับถ้าตกนี่ต้องออกนอกสนามทันทีนะครับ
เริ่มบินครับ
แล้วบินนานอย่างเดียวไม่พอต้องลงในบริเวณที่กำหนดด้วยนะคะถ้าไปลงที่อื่นนะคะถือว่าฟาวในทันทีค่ะ
ครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นท่าบินพื้นฐานหรือว่าเบสิกจริงๆนะครับก่อนที่จะไปลอดบ่วงจะไปอะไรนี่ต้องต้องบินแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
ครับ ต้องบินแบบนี้ให้ได้ก่อนครับเป็นการบินฝึกพื้นฐานเลยสำหรับนักบินมือใหม่เลยครับ
ครับ ก็เหมือนกับบินกินลมไปนะครับบินเพลินๆเล่นๆท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามดูนี่ก็อาจจะเมื่อยคอสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วิธีเทคนิคในการบินของเครื่องบินการแข่งขันประเภทนี้ก็คือบินขึ้นให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็อาศัย การล่อนที่อยู่ข้างบนได้นานที่สุดนะ
ครับ สูงได้เปรียบกว่าข้างล่างใช่ไหม
สูงได้เปรียบใช่ครับ
เห็นเมื่อวานมีบอกบินต่ำๆด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ครับสามารถ
ครับใช่ครับ
บินสูงนี่ดีกว่าใช่ไหมครับ
บินสูงดีกว่าครับ
เป็นเรื่องของอากาศ
ครับเป็นเรื่องของอากาศด้วยครับแล้วก็ถ้าบินสูงเนี่ยลมมันจะดีเหมือนเล่นว่าวครับ
ได้เลยนะครับ
อืม
ได้ลมเกาะอากาศไม่ต้องสามารถ
ลมบน
save แบตเตอรี่ได้ดีเลย
ครับ
ลำนี้นะคะ Fly Boy ค่ะ จากหมู่บ้านม่นโนโนนสว่างนะคะจังหวัดอุดรธานี
ครับ
อาจจะดูลำบากกันนิดนึงเพราะว่าบินขึ้นมาแล้วสูงเหลือเกินนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่บนอากาศสี่ลำนะครับ เจ้าถิ่นหนองคายได้ให้เกียรติ
ตามเลยครับกดวิทยุด้วย
ผู้เยี่ยมนะครับ
ครับ
ลงก่อนแล้วครับ
กดแล้ว
<laughs> ออกจากจอเรดาร์ไปหนึ่งลำแล้วนะครับ
มา ครับกดอีกอ่าเลี้ยวมาเลยครับ
อืมเสียงเชียร์ในสนามนี่ดังเลยนะครับคืออยากจะให้อยู่นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ตอนนี้ยังอยู่สี่ลำเท่าเดิมนะครับ
ครับนี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนี่ความภาคภูมิใจของท่านนะครับท่านได้ช่วยเหลือทำให้เยาวชนมีความสามารถนะครับและมีความสุขด้วย
ครับ ครับ ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายสนับสนุนอาคารที่พัก แล้วก็สถานที่แข่งขันด้วยนะครับวัดโพชัยพระอารามหลวงของจังหวัดหนองคายสนับสนุนที่พักให้สำหรับนักกีฬาที่เดินทางมาแข่งขัน รวมไปถึงโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะครับศูนย์กีฬาพีพีจังหวัดหนองคายและห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดมไพรครับ
ครับแล้วก็คุณหญิงกัสมาวรวรรณ
ครับ
ณ อยุธยานะครับคณะเลขาคณะกรรมการสพฐนะครับแล้วก็ดรอรทัยมูลคำ
นี่
ครับท่านนี้ยิ่งขาดไม่ได้ใหญ่
กล้อง
ครับและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับในทีวีไทยนะครับและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านของสสสนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่น
ครับ ครับ อืม
มีความสุขนะครับและมีสมาธิมีสุขภาพจิตที่ดีทำให้คิดอะไรต่อยอดได้เยอะเลยต้องขอบคุณสสสอย่างมากเลย
ครับ ครับ ของทีวีไทยนี่ถือว่าเป็นครอบครัวการบินนะคุณสุธาสินี
ค่ะ
แล้วก็สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองยุครับนะครับที่มุ่งมั่นฝึกการบินให้กับเด็กๆนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อศักยภาพและคุณภาพของเด็กไทย
ครับก็ไม่แน่นะครับต่อไปทีกีฬาสีของทีวีไทยอาจจะมีแข่งเครื่องบินบังคับนะครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปอบรมหน่อย <laughs> ต้องไปอบรมให้พนักงานทีวีไทยด้วยนะครับ
ยิน ยินดีเลยครับจะได้มีครูฝึกครับเกิดขึ้นอีกมากมายครับมาช่วยกัน
ครับ ครูฝึกการบินนะฮะ
ดิฉันกลัวจะต่างคนต่างเอาลูกชายนะคะมาเข้าแข่งขันด้วยนะคะ
ครับ
นั่นนะครับกำลังต่อไปเลยครับในการที่จะไปแข่งขันในโรงเรียนด้วยครับ
คุณสุธาสินีชอบเลี้ยว <laughs> ชอบเลี้ยวมาแวะหน่อย
หงแดงของดิฉันยังอยู่ไหมคะเนี่ยแหมรู้สึกว่าคุ้นๆจะเห็นเห็นอยู่นะคะ
ราชประชานุเคราะห์ศรีสะเกษนะครับแต่เจ้าภาพนี่ลงไปแล้วนะครับให้เกียรติเลยครับพีมปากสวย อาร์ ซี สอง
ช่วยกันลุ้นแทนเลยนะครับในตอนนี้
ครับ
สถิตินี่มีทีมที่ทำไว้ดีที่สุดนะคะก็คือก้าวเลี้ยววิทยานะคะทีมนักสู้ก้าวเลี้ยวสอง
ครับ
จากการแข่งขันสนามที่สองที่จังหวัดเชียงรายนะคะสถิติที่เขาทำไว้นี่สิบนาที
ครับ
ห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง วินาที
ก็ถือว่าสูสีกับรอบคัดเลือกของทีมหงแดงเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
สิบจุดห้าห้า พอกันเลย
เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณสิบนาทีด้วยกันค่ะ
ครับ ดูลักษณะตอนนี้ยังกินกันไม่ลงเลยนะครับกำลังอีกสองสามลำนี่กำลังไต่ลมบนขึ้นไปด้วยซ้ำไป
ครับ
อาจารย์ครับสนามที่สี่ที่จะทำการถ่ายทอดสดคือ
จังหวัดชลบุรีครับ
จังหวัดชลบุรีนะครับ
ซึ่งเรากำลัง ดูอยู่ครับว่าจะเลือกสนามที่ห่างไกลความรุนแรงของลมให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ชายทะเลและเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
ครับ ซึ่งซึ่งจังหวัดนี้เป็นเมืองที่มีนักกีฬาเยอะครับโดยเฉพาะฟุตนักกีฬาฟุตบอล
ครับ อืมชลบุรี
แล้วก็
เอฟ ซี เขาดังนะครับ
ครับซึ่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเนี่ยนะครับมีเป็นผู้ที่ส่งเสริม กีฬาพอสมควรเลยครับ
อืม สปอร์ตแมนนะครับ
ครับผม
จังหวัดชลบุรีถือว่าน่าจะเป็นจังหวัดต้นแบบอันดับต้นๆของเมืองไทยด้วยนะครับในเรื่องการสนับสนุนกีฬา
ครับผม
เฉพาะชลบุรีนั้นฟุตบอลมีถึงสามทีมนะครับพัทยายูไนเต็ดศรีราชา เอฟ ซี แล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี นะครับทั้งสามทีม
ครับ ผู้บริหารจังหวัดชลบุรีนี่
ครับ
เรียกว่าส่งเสริมกีฬาพอสมควรเลยครับ
ครับ ยังกินกันไม่ลงนะครับยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกสามหรือสี่ไม่ทราบนะครับน่าจะสี่
ยังเหลืออยู่สี่ลำครับ
สี่ลำนะครับ
ทีมที่หล่นไปทีมแรกนะคะทีมปากสวย อาร์ ซี สองจากโรงเรียนปากสวยพิทยาคมจังหวัดหนองคายเนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยนะคะเขาทำเวลาได้ห้าสิบเอ็ดวินาที
ครับ ครับ
นะคะ
ให้เกียรติ
แต่ว่าเวลาในรอบคัดเลือกนี่สิบนาทีห้าสิบวินาที
เออรอบคัดเลือกทำไว้ดีนะครับ
ครับ ซึ่งก่อนที่จะผ่านเข้ารอบมานี่ทีมปากสวยนี่สร้างความตื่นเต้นและฮือฮาให้กับท่านผู้ชมมากเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้บินสูงอย่างที่คิดเลยนะครับเขาบินแค่อัศจรรย์นะครับแต่เขาอยู่ได้นาน
ครับ ใช่ฮะ ครับ ที่ที่ถามอาจารย์เมื่อตอนต้นเมื่อสักครู่เออบินต่ำก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับบินต่ำก็ได้แต่เลี้ยงเครื่องบินให้อยู่บนอากาศให้นานที่สุดเท่านั้นเองครับก็เป็นผู้ชนะแหละ
อืม ครับ อย่าให้ท้องเครื่องบินแตะพื้นเป็นได้อะครับ
ตอนนี้ก็ดูอยู่นะคะว่าเครื่องบินกับแมงปอนี่ใครจะบินได้สูงกว่ากันนะคะ
เครื่องบินนี่ยังมีแบตหมดแมงปอนี่แบตไม่หมดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ช่วงเช้าก็ออกอาการตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับเนื่องจากมีฝนโปรยลงมาโดยตลอดนะครับผลสุดท้ายแล้วก็หยุด
ผมรู้สึกว่าโครงการหนูน้อยจ้าวเวหาทีวีไทยเนี่ยจะโชคดีตลอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่เราทำความทำความดีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทำความดีถวายในหลวงนะครับแล้วก็เป็นการทำให้เด็กไทยมีศักยภาพสูง
อืม ใช่ครับ อืม
ถึงเวลาแข่งขันที่ไรมองอุปสรรคที่จะเกิดก็หายไปหมดทุกครั้งเลย
ครับ ก็